สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ มื้อนี้มื้อวันที่ 8 เนาะค่ะเนาะ วันที่ 8 เพชรพารวยก็ได้มาอยู่หลักกิโลเนาะค่ะเนาะ หลักกิโล มาตามตัวเลขเนาะค่ะเนาะ ที่หลักกิโลให้ท่านผู้ชมหรือว่าเอฟซีที่กำลังตามเลขเจ๊พัดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็วันที่ 8 กรกฎาเนาะค่ะเนาะ เจ๊พัดเพิ่นก็เอาทุเรียนมาไหว้หลักกิโลแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้เพชรพารวยก็สิมาตามตัวเลขทุเรียนของเจ๊พัดให้เอฟซีนะคะ ผู้ใดที่ยังรอเลขทุเรียนเจ๊พัดเนาะค่ะเนาะ เพชรพารวยก็มารอเจ๊พัดเนาะค่ะเนาะ ในวันที่ 8 เนาะค่ะ เดี๋ยวสักครู่เนาะค่ะเนาะ เพชรพารวยสิพาไปเบิ่งเลขทุเรียนเจ๊พัดเนาะค่ะ เดี๋ยวเจ๊พัดกำลังเตรียมของอยู่เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้คือว่าเพชรพารวยให้เบิ่งบรรยากาศตอนนี้ก็ค่ะ งวดวันที่ 16 กรกฎาเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดที่ยังรอเลขเจ๊พัดเนาะค่ะ เลขทุเรียนเนาะค่ะเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพชรพารวยหน่อยเด้อค่ะ คนละไลค์ คนละแชร์เนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เพชรพารวยเนาะค่ะเนาะ ให้มีกำลังใจหาคลิปดีๆ หาแนวทางให้ท่านผู้ชมหรือให้เอฟซีที่กำลังรอตัวเลขเจ๊พัดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอีกสักครู่เนาะค่ะเนาะ เจ๊พัดเพิ่นก็สิมาเอาทุเรียนมาไหว้ตาจันตาเซเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาตามเลขทุเรียนกันเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเพชรพารวยสิพาเบิ่งบริเวณน่ะหลักกิโลก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ รอเลขเจ๊พัดอีกสักครู่เนาะค่ะเนาะ เจ๊พัดกำลังเตรียมของนะคะ นี่ค่ะ คือศาลพญานาคเนาะค่ะ เอามาตั้งใหม่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือศาลตาจันตาเซเนาะค่ะเนาะ ที่ถูกทำลายเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือศาลใหม่เนาะค่ะ ศาลใหม่ บ้านเลขที่ศาลใหม่ก็คือ 18 เนาะค่ะ 18 บริเวณหลักกิโลของเฮาเนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือเสาหลักกิโลเนาะค่ะเนาะ 1827 เนาะค่ะ 1827 ฝั่งนี้เนาะค่ะเนาะ อีกฝั่งหนึ่งก็ 50 กับ 16 เนาะค่ะ 50 กับ 16 เนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ บริเวณหลักกิโลนะคะ เดี๋ยวเพชรพารวยอีกพามาเบิ่งบอร์ดนะคะ บอร์ดที่ว่าอาจารย์เพิ่นมาเอาตัวเลขแล้วเพิ่นเขียนไว้นะคะเนาะ ไป เดี๋ยวเพชรพารวยพาไปเบิ่งบอร์ดนะคะเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะ บอร์ดอยู่ที่หลักกิโลเนาะค่ะเนาะ แต่ละอาจารย์ที่เพิ่นมาเขียนตัวเลขไว้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เลขอาจารย์ไพลินกับ 870 เนาะค่ะ เลขอาจารย์ไพลิน อันนี้คืออาจารย์ยานะคะเรียกอาจารย์ยา50เนาะค่ะ350 0997เนาะค่ะเลขกัน390เนาะค่ะเม็ดเดียว61เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเลขลุงกาแฟลุงกาแฟงวดเมื่อกี้ก็เข้านะคะ เข่าของเพิ่นเด้อค่ะเลขเพิ่นเข้า
ลุงกาแฟเหรอ
ค่ะลุงกาแฟ
ไม่เห็นมาเลย
คือว่า เพิ่นบ่ได้ปล่อยนะคะงวดเมื่อกี้แต่งวดนี้เพิ่นเอามาเขียนใส่บอร์ดไว้ให้เนาะค่ะเนาะ418เนาะค่ะ18นะคะ อันนี้เลข
น่ารักนะ
ที่เขียน3งวดนี้พ่อ
รู้อยู่
แมทบอกพ่อเทพบอกค่ะ
โอ้ย
ที่เพิ่นเป็นพญานาคเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาส่งเพิ่นเป็นร่างพญานาคเนาะค่ะเพิ่นมา ล่ำอยู่หลักกิโลมื้อนั้นเนาะค่ะเนาะเพิ่นได้245เนาะค่ะแล้วก็58เนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ ที่ว่าเพชรพารวยมาบ่ทันเนาะค่ะมื้อนั้น นี่ค่ะเพิ่นมาล่ำอยู่หลักกิโลเนาะค่ะ อันนี้คือบอร์ดที่หลักกิโลของเรานะคะเนาะแต่ละอาจารย์เพิ่นเขียนไว้เนาะค่ะ
เดี๋ยว
คำมักก็
ยาวไปเอา
ตามได้เด้อค่ะเลขตัวใดที่ชอบเนาะค่ะเนาะที่มักเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลข ทุเรียนของเจพัดเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะเจพัดก็มาแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาตามตัวเลขทุเรียนกับเจพัดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเจพัดมาแล้วเด้อค่ะนี่ค่ะ
ทุเรียน
เลขทุเรียนเนาะค่ะเนาะงวดวันที่16กรกฎาคมเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ รอตัวเลขกับเจพัดเนาะค่ะเลขทุเรียนเนาะค่ะเนาะ อธิษฐานเด้อค่ะอธิษฐานเอากับเจพัดเนาะค่ะเนาะ ขอให้มีโชคมีลาภกับเจพัดเนาะค่ะเนาะ
ของเจนะคะ
ผู้ที่เบิ่งคลิปนี้ก็ขออธิษฐานเอาเด้อค่ะอธิษฐานเอาเนาะค่ะเนาะ
ราคาทุเรียนนะคะว่าเจซื้อมา สองราคานะคะตอนนี้เจทำ
นี่นะคะทุเรียนนะคะเลข ทุเรียนเจพัดนะคะเนาะ สาธุสาธุกับเจพัดเด้อค่ะสาธุเอาเด้อค่ะเด้อ
แล้วพ่อแม่ไม่เคยได้เพื่อน
วันนี้แมงวันเยอะ
สาธุสาธุค่ะ
มันได้เลขที่ซื้อ ได้เลขแรกที่ซื้อ
อืม
576นะครับ 576
576
คือมันชั่งออกมาแล้วมันเป็นเลขนี้ไง
ค่ะ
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 อันนี้คือเลขทุเรียนเจ๊พัดนะคะเนาะ
ค่ะ เลขทุเรียน
ค่ะเลขทุเรียน 576เลขทุเรียนเจ๊
576นะคะ
เป็นราคาหรือเปล่าครับ
พัดนะคะ
เป็นราคาที่พี่ซื้อไง
อ๋อครับ
576อ่ะ แต่อย่างที่พี่บอกว่าทำไมพี่ทำสองอัน เพราะทุกครั้งที่พี่มาถวายเนี่ย ท่านก็จะให้เลขทุเรียนพี่ถูกลอตเตอรี่ทุกครั้งเลย
ครับ
ค่ะ
แต่คราวเนี้ยไอ้ช่างออกมาเนี่ยแม่ค้าบอก576แต่แม่ค้าเขาเจ้านี้เขาไม่เคยลดเลยนะ
576
บาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่ลดนะ
ค่ะ
แต่คราวเนี้ยเขามาลดให้พี่อ่ะ
ค่ะ
เป็นเลขเนี้ย พี่ก็เลยจำเป็นต้องเขียนกระดาษ
ค่ะ
แต่เมื่อกี้พี่ก็เสี่ยงทายขอตาจันตะเซว่า
อืม
ให้อันใดอันหนึ่งท่านก็ให้อันนี้ไง
ค่ะ
ให้อันนี้
576นะคะ
แต่ทำไปทำมาแล้วก็เนาะ
576 ค่ะ
ครับ
ต้องซื้อสองเลขมั้ง
ค่ะ
ค่ะ คือ 576กับ570
576 570ค่ะ
ปกติเลขเดียวนะเนาะ
ครับ
ค่ะ
เนาะน้องเนาะ
ค่ะ
ปกติค่ะ
เออ
576 570 นะครับ
ก็ เลขทุเรียน
พอสองเลขนั้นมันก็ว้าวุ่นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ทุกครั้งจะมีเลขเดียวนะคะเนาะ
เออใช่ก็คือซื้อแพ็คเขาเขียนไว้แล้วไง
ค่ะ
แต่อันเนี้ยพอซื้อลูกเนี่ย วันเนี้ยมันตกเป็นเลขนี้ แต่แม่ค้าเขาลดให้เหลือเท่านี้
อืม
พี่ก็เลยว้าวุ่นเลยเนี่ย
ค่ะปกติแม่ค้าร้านนี้ไม่เคยลด
ไม่เคยลดบาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่ลด
ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้ลดน่ะ
ค่ะ
ก็เลย
ไม่เป็นไรครับเอาสองหลักเลย
คงต้องซื้อสองเลขแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ เผื่อเลขท้ายเนาะค่ะ เผื่อเลขท้าย
ค่ะ
เนาะ
สามตัวค่ะ
เพื่ออีกใบนู้นมาทางหน้าอีกใบนี้มาทางหลังนี่ครับ
หรือหกตัวนี่รางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
หกตัวรางวัลที่หนึ่งเลยอ่ะ
อ่ะ
อืม ค่ะ
570 576ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เออ อย่างนี้ป่ะ หรือไม่งั้นก็อย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งไปเลยเอ้ยบัง
ค่ะ
สวยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาใหม่ขอโทษที
576นี่สวยเป็นเลขเลี่ยงนะคะเนาะเลขเลี่ยง
ค่ะ 576
เออลงเลยเรียงเลยเนาะ
576 กับ 570นะครับ
ค่ะ
อ่ะ
เลขทุเรียน
นะ
อันนี้คือเลขทุเรียนเจ๊พัดนะคะจะ
ค่ะเลขทุเรียนเจ๊พัด ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ถูกนะคะ ถูกทุกงวดนะคะบ่
ค่ะ
บางครั้งก็สองตัวท้าย
ทุเรียน
บางครั้งก็สามตัวตรงบางครั้งก็เลขท้ายหน้า
ใช่
เลขท้ายหลัง
ค่ะ
สามตัวเนาะค่ะเนาะ
ใช่
ค่ะคือมาตลอดนะคะ
ใช่
คือเป็นเลขของเจ๊พัดเลขราคาทุเรียนเนาะค่ะเนาะ
ใช่
เอาทุเรียนมาถวาย
สาธุนะคะเนาะอธิษฐานเอากับเจพัดเด้อค่ะ
เนาะ เขาไม่เคยลดเขาก็มาลดให้เราก็งง
ค่ะอันนี้ก็คือทุเรียนนะคะเนาะค่ะ อันนี้ก็คือตัวเลขนะคะตัวเลขFC
ต้องซื้อสองอันแล้วล่ะ
ผู้ใดที่ยังรอเลขเจพัดนะคะเนาะก็ตามได้เด้อค่ะตาม เลขเจพัดได้นะคะ เผื่อถูกเลขท้าย3 ตัวเลขหน้า3ตัวนะคะ
เขาต้องปูโต๊ะหน่อย จะได้ดูสะอาด เขาไม่ปูโต๊ะ แมงวันเยอะ
นี่นะคะ
ช่วงนี้แมงวันเยอะ
อันนี้เนาะค่ะเนาะกะเจพัดมาไหวเลยเด้อค่ะงวดวันที่16กรกฎาคมเนาะค่ะเนาะเลขทุเรียนเจพัดเนาะค่ะเนาะ FC คนไหนที่รอเนาะค่ะเนาะ ก็เอาไปเสี่ยง ดวงใดเนาะค่ะเนาะเสี่ยงดวงได้เด้อค่ะ มาแล้วเด้อค่ะเลขเจพัดนะคะ
เลขสวยด้วยขอให้ออกแล้วกัน
ค่ะ นี่นะคะ ที่หลักกิโลนะคะเจพัดมา ไหวหลักกิโลเด้อค่ะทุเรียนมาไหวหลักกิโลของเราแล้วเนาะค่ะนี่ค่ะ
ฮะ ใคร
ฝั่งนี้18 เลขในหลักกิโลนะคะ
มี 576กับ 570นะ
2079นะคะ2079อันนี้คือเลขหลักกิโลนะคะ
เก่งเนาะขับมอเตอร์ไซค์มา
นะคะนี่คือเลขหลักกิโลของเรานะคะเนาะ
มีไหม
อ่ะโทษเด้อบังบ่
มีไหม
บังบ่
576 570
อีกฝั่งนี้นะคะ1650นะคะเลขหลักกิโลนะคะ ชอบกระจัดเนาะค่ะเชฟ
ยอดดีไหมช่วง
ชอบน้ำหลักกิโลกระจัดเนาะค่ะชอบเลขทุเรียนเจพัดกระจัดเนาะค่ะเนาะ
โอ้แมงวันมากัด
อยู่ที่ดวงเฮาเนาะค่ะเนาะ
แมงวันเยอะมากเลยช่วงนี้
นี่คือหลักกิโลนะคะเนาะ
พี่จะไม่ขอเลขพี่ก็ไหว้
คลิปนี้เพชรพารวยกะสิขอจบ ไลฟ์ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยในเด้อค่ะคนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เพชรพารวยเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ